สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกมใหม่กันอีกแล้วนะคะ เกมนี้คือเกมกระบี่เทพเทวา เป็นเกมแนว mmorpg นะคะ สไตล์แฟนตาซีแบบจีนๆนั่นเอง เกมนี้นะคะ เพิ่งเปิดให้บริการในสโตร์ไทยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมสไตล์นี้ก็เข้าไปลอง search ชื่อเกมนี้นะ แล้วก็โหลดมาลองเล่นกันดูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเบื้องต้นคร่าวๆกันละกันนะคะ ว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไง มาดูในส่วนของตัวละครกันก่อนเลย เกมนี้นะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยเขาให้เราเลือกอาชีพได้เป็นสองแบบก็คือเป็นจอมยุทธชายนะคะ จิงวินกับจอมยุทธหญิงวินเหยา ส่วนอาชีพอันสุดท้ายนี่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ คิดว่าจะมีการอัพขั้นได้ในเกมอะไรอย่างนี้นะ
ท่านจอมยุทธใหญ่ รับรางวัลพิเศษของท่าน
อ่า
เราจะไปต่อสู้ด้วยกันเถอะ
โอ้ มีภาษาไทยกระทั่งเสียงพากย์เลยนะคะ ตัวละครก็จะแบ๊วๆแบบนี้นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย สาวน้อยโลกโลกีขี่ไม้ย่องยุทธภพเริ่มเดินทางกันเลย
เจ้าคงคิดไม่ถึงว่าเรือของข้าจะบรรทุกสินค้าได้มากเท่าไร
อ่า ตัว เอ็น พี ซี ต่างๆนะคะ ก็จะมีเสียงพากย์เป็นภาษาไทย แล้วก็รายละเอียดของเกมนี้ก็จะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยนะคะ
ที่นี่คือเกาะเพลงไล่ โปรดอย่าทำลายสิ่งของบนเกาะ
ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ในลักษณะของการเก็บเลเวลเนี่ย quest ของเขานะคะ ก็จะเป็นอัตโนมัติ คือจะย้อนนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ คือแบบว่า อ่ะ มันจะ run ไปโดยอัตโนมัติให้เรานั่นเอง เก็บเลเวล
ฝีมือของข้าเป็นหนึ่งเดียวดีที่สุด
แบบนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามาเก็บเลเวลอะไรแบบนี้นะ หลังจากเก็บเลเวลไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เอ๊ะ มีตัวอะไรเนี่ย แพะเหรอ แพะหรือแกะ <laughs> เราสับสนทุกที
พาข้าออกไปเที่ยวด้วยได้ไหมข้าอยากเห็นว่าภายนอกเป็นยังไง
ตัวนี้คืออะไรเนี่ยยุนเอ๋อ รางวัลที่จะได้จาก quest ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นพวก อ่า หลักๆเลยก็คือ อี เอ็กซ์ พี ทอง แล้วก็เป็นอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะคะ นอกจากนี้ พวกอุปกรณ์ที่แบบว่าขอบสีม่วงขอบสีทองที่เป็นระดับสูงๆอ่ะแน่นอนเกมสไตล์นี้นะคะก็จะได้จาก
ย่าชิงสิ่งบัวหิมะ จินคุณหมอ ให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าป่วยเป็นอะไร
อ่า เป็นพวก drop จากบอส หรือว่าเป็นรางวัลจาก quest ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าเลเวลสูงๆขึ้นไปแล้วนั่นเองนะคะ skill ของเขาเนี่ยก็จะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆ สำหรับตอนนี้เนี่ยเรามีนอกจากตีธรรมดาแล้วก็มีเปิดมันได้หนึ่ง skill นะ
ขงจื้อกล่าวว่าพบผู้ประเสริฐจงถือเอาเป็นแบบอย่างพบผู้ไม่ประเสริฐจงพิจารณาภายในตัวตน
ส่วน skill อื่นๆนะคะ ก็ต้องเก็บเลเวลไป skill ที่สอง เลเวลสิบ skill ที่สามเลเวลสิบห้า skill ต่อไปก็เลเวลยี่สิบสามนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ skill เนี่ย
เจ้าเป็นใครมาที่นี่ทำไม อย่ามาก่ อความวุ่นวายในพื้นที่ของข้า
เขาก็จะแบบว่าค่อนข้างรีบนิดนึงนะคะ ไปอัตโนมัติอย่างรวดเร็วเลย เดี๋ยวเราจะขอ โอ้ นี้หลังจากที่เราจะกดหยุดแป๊บนึงนะ เราสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าเกมนี้ เป็น ทรี ดี ที่หมุนได้รอบเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะเนี่ย โอ้ มันดูไม่อึดอัดดีเนาะ <laughs> อ๋อ เดินเล่นสำรวจไปได้นะคะ
อีกไม่กี่ปีข้าก็ต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง
เกมสไตล์นี้ก็ในช่วงต้นๆเนี่ย คนก็จะเยอะมากเนอะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการแข่งขันนะคะ เก็บเลเวลแข่งกัน แข่งค่าพลังลบอะไรอย่างนี้เนอะ ในมาดูในส่วนของ skill skill ของเขานะคะ ก็เหมือนกับ อ่า คอนเทนต์ ฟังก์ชันต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆของเกมนะคะ จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เราเก็บเลเวลไปได้เยอะๆนั่นเอง มาดูในเบื้องต้นในส่วนของ skill ก่อน skill ของเขานะคะ ก็จะมีทั้ง skill Active Passive อะไรอย่างนี้เลย skill ที่แบบว่าต้องกดใช้ หรือว่า skill ติดตัวละครอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีเลือก หลายแบบเลย ต้องเก็บเลเวลกันนิดนึงนะเพื่อจะปลดล็อก
แค่พร้อมใจทำงานด้วยกันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครของเราอีกตัวหนึ่งที่เก็บเลเวลไปบ้างพอสมควรดีกว่า เดี๋ยวจะได้ดูว่าเกมนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ วู้ เก็บเลเวลมาได้สักพักหนึ่งนะคะ โอ้ เกมนี้มีแผนที่นะ ให้เราไป ตะลุยแดนเทพนิยายจีนนะคะ คือกว้างมากๆเลยนะ จากตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆนะคะ เราอยู่ที่ดินแดนหนานเจียงนะ ตอนต้นมาเลยเนี่ย เปิดเกมเข้ามาเนี่ย เราจะอยู่เกาะเพงไล่นี่นะ โอ้ ก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้เจอกับเรื่องราวต่างๆนะ มีการแปลงร่างเป็นพวกตัวละครในพวก อ่า นิยายจีนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวก อาจจะเป็นตัวละครจากสามก๊กอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็เป็นแบบว่าแนวแฟนตาซีอะไรอย่างงี้นะ สำหรับเกมนี้นะคะ มาดูซิตอนเนี้ย เลเวล หกสิบเก้า ซึ่งเก็บเลเวลไม่ยากนะ ตอนแรกเราเลเวล ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ มันจะมีนี่ด้วยอะ แบบว่าเก็บได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ไอเทมนะคะ ตอนเราปิดออฟไลน์ด้วย ซึ่ง ปิดออฟไลน์เนี่ย มันจะต้องใช้ไอเทมอันนี้นะ นี่เลยการ์ดออฟไลน์ ห้า ชั่วโมง มันจะได้แจกฟรีนะคะ หลังจากที่เราทำพวกกิจกรรมภารกิจต่างๆนะคะ แล้วก็สะสมค่า Active เนี่ย ก็จะได้ อ่า ตัวออฟไลน์ฟรีไปเลยนะ วันละสองอัน แล้วตอนเนี้ยเขามีนี่ด้วย แจก วี ไอ พี ฟรีนะคะ สำหรับ ผู้เล่นนะเบื้องต้น ก็จะเป็น วี ไอ พี ระดับขั้นสามเลย สามารถเข้ามาทดลองเล่นกันดูได้ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการแข่งขันนะคะ แบบว่า เฮ้ย กลัวมาทีหลังแล้วจะเก็บเลเวลไม่ทัน แข่งไม่ทันเขานี่ก็ มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ต้องลองเข้าไปติดตามข่าวสารดูใน Facebook ของเกมนะ เขาจะมีบอกวันแล้วก็เวลาที่จะเปิดเซิร์ฟใหม่มาให้เพื่อนๆเตรียมตัวกันด้วยนะคะ นี่เลยก็จะมีในหัวข้อร่างมายานะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เข้าไปดูทีละหัวข้อนะคะ ร่างมายามีสัตว์ขี่นะ มีในส่วนของผู้อุปถัมภ์ก็จะเป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์ของเรานะคะ มาช่วยเราต่อสู้แล้วเมื่อเราอัพ ขั้นของเขาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ค่าพลังของเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มีอาวุธสัตว์ อ่า มีพาหนะสัตว์ขี่นะ อ่า ขั้นตอนนี้จะเป็นลูกม้าน่ารักน่ารักแบบนี้เลย และอันนี้ก็คือเป็นสัตว์ขี่อีกแบบหนึ่งใช่ไหม ก็จะมีหลากหลากหลายแบบนะคะ มีพาหนะแฟนซีด้วย แต่ต้องเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบถึงจะถึงจะเปิด แล้วก็มีสัตว์แฟนซี ปีกแฟนซี ทหารแฟนซี โอ้ ฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มีปีกสวยๆ อันนี้ ขนาดเป็นปีกขั้นต้นนะ ยังแสงระยิบระยับวิบวับเลย มีระบบทหารเทพนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ เหมือนกับอาวุธเทพที่ติดตัวอะไรอย่างนี้เนาะ อืม แล้วก็นี่ เป็นพาหนะที่แบบว่าเราจะต้องสุ่มนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ซึ่งโห สวยงามทีเดียว อุ๊ย ชอบชอบ เอ้ย จะบอกว่า รถอันเนี้ย หินรบดวงดาวอ่ะ เขามีแจกฟรีด้วยล่ะ ในกิจกรรมล็อกอิน เจ็ด วันนะ ถ้าเราจำไม่ผิด อ่า ใช่ใช่นี่ วันที่เจ็ด จะได้รับนี่เลยพาหนะ เป็นเหมือนกับ สกูตเตอร์จรวด อ่า เขาชื่ออะไร หินรบดวงดาวนะคะ สามารถใช้ได้ตอนเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ อุ้ย เจ็ดวันป่านนั้นก็ไป สองร้อย สามร้อย แล้วมั้ง <laughs> วันแรกนะคะ สำหรับการล็อกอิน เจ็ด วันเนี่ย ก็จะได้นี่เลย เป็นหีบสมบัตินะคะ พวกของยาคูล อี เอ็กซ์ พี ต่างๆนะ แล้วก็มีคัมภีร์ท้าทายบอสส่วนตัวเลย วันที่สอง เป็นแจกคัมภีร์ ดันเจี้ยน อี เอ็กซ์ พี วันที่สาม จะเป็นชุดแฟชั่นเนาะ วันที่สี่ก็จะเป็นยาอัพขั้น แล้วก็มีป้ายคำสั่งอันนี้ด้วย ป้ายรูนหาสมบัติ วันที่ห้า การ์ดราชาปีศาจ โอ้ จะมีหลายตัวเลยนะคะ เป็นการสุ่มนั่นเองล่ะ ส่วนวันที่หกนี้ก็จะเป็นหีบอัญมณีแวววาว นี่น่าจะเอาไปอัพขั้น ของอาวุธหรืออะไรแบบนี้นะ วันที่เจ็ดก็นี่เลย พาหนะสุดเท่ แล้วก็มีของรางวัลที่แบบว่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคะ ของรางวัลเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราจะได้ทุกคนเลย หนึ่งล้านเหรียญเงิน ห้าสิบ ตำลึงผูก แล้วก็ยาคูณ เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้า สำหรับตอนช่วงนี้นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเพื่อนๆลองไปติดตามใน ส่วนของ Facebook ของเกมหรือการประกาศอะไรอย่างนี้เอาเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ skill นะคะ เราสามารถ น่าจะสามารถอัพ skill ได้แหละ มีในทั้งในส่วนของ skill ติดตัว นะคะ ที่เกมนี้เขาเรียก skill พรสวรรค์เนอะแล้วก็เป็น skill active ที่เรากดใช้นี่ก็คือนี่เลยแถวแรกนะคะ ก็จะเป็นปลดล็อกไปเรื่อยๆตามเลเวลของเรานั่นเองอ่ะสำหรับตัวนี้เราปลดล็อกมาหมดแล้วโอ้ยไปดูในหัวข้อถัดไปนะคะ เกมนี้ตีบวกได้ นี่เลยจะมีอาวุธขั้นต่างๆ สามารถกดอัตโนมัติตีบวกไปเลยก็ได้นะ ส่วนอาวุธขั้นที่แบบสีม่วงสีส้มอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากอาจจะ drop จากบอส กิจกรรมที่แบบว่าเลเวลสูงๆหน่อยนะคะ เขาก็จะมี drop เรื่อยๆ อ่า ในส่วนของตรงนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย ประกอบสามารถผลิตวัสดุต่างๆได้เหรอ อืม ยานชีวิตนะคะ สามารถเพิ่มเป็นเหมือนกับรูนที่สามารถทำให้ค่าพลังของเราเพิ่มมากขึ้นด้วย ตอนนี้เราเพิ่มได้อีกอันหนึ่งแล้วล่ะ โอ้ สามารถเพิ่มนี่ได้ด้วย รูนบวกค่าคูณ อี เอ็กซ์ พี อัพเลเวลช่องรูนได้ด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็นตระกูล ก็เป็นระบบกิลด์ของเกมนี้นั่นเอง มีกิจกรรมกิลด์อะไรต่างๆด้วยนะคะ สามารถเข้ามาร่วมเล่นกับเพื่อนๆได้ มีฟังก์ชันการผูกพันนี่น่าจะน่าจะเป็นระบบแต่งงานนั่นเอง เข้ามาใช้ได้นะคะ ตอนเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มีระบบแปลงร่างด้วย ตอนนี้เราแปลงร่างเป็นใครได้ เป็นนี่เลย ชื่อว่ายานรบ เมื่อเราแปลงร่างแล้วนะคะ พลังค่าพลังรบของเราเนี่ยก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก โอ้ บวกขึ้นเป็นพันเลยนะ สำหรับตัวนี้นะ ตัวต้น น่าจะมีตัวอื่นให้เราแปลงร่างได้ด้วยแหละ นี่ไง โอ้โห แปลงร่างได้หลายตัวเลยนะคะ มีเตียวหยุนกวนอูลิโป้ อุ้ยส่วนมากก็จะเป็นตัวละครในสามก๊กนั่นเองนะ แล้วก็มีเทพนิยายจีนต่างๆด้วยนะคะ ก็จะมีนาจา หยางเจี้ยน ฉีเทียน ต้าเชิง ฟูฉีเยอะแยะ น่ารักจังเลย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายแบบเลยนะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูในส่วนของฝึกพลังได้นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำว่า อ่ะ วันนี้ทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะได้ของรางวัลสะสมค่า Active แล้วก็ของรางวัลข้างล่างอีกด้วยนะ ได้นี่ด้วยนะ มีรางวัลตำลึงผูกด้วยนะคะ เอาไปซื้อของในร้านค้านะคะ แล้วก็ยังจะมี dungeon ให้เราไปตะลุยอีกมากมายเลย ซึ่ง dungeon แต่ละอย่างเนี่ยของรางวัลที่จะได้รับเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้นะ มี dungeon rune dungeon อี เอ็กซ์ พี dungeon อัพขั้นต่างๆนะคะ dungeon อุปกรณ์คลังเงิน แล้วก็สาบานผูกพัน เข้าไปร่วมกันได้ มีสนามรบด้วย โอ้ โถงคนดัง โอ้ อันนี้เป็นพวกระดับ top ๆนะคะ แล้วก็มีศึกแห่งราชา ชิงยุทธจักร อะไรพวกนี้ โอ้ มีการประลองสามภพ วังจอมเทวา โอ้โห เยอะแยะหลายอย่างเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆชอบเกมสไตล์แฟนตาซีจีนๆน่ารักน่ารักภาพเบลๆอย่างนี้นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย ถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามต่อในคลิปถัดไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย